สวัสดีครับ สวัสดีครับ เฮ้ผมสงสัยครับ ทำไมเขาถึง ให้วิ่งสวนเลนมาอย่างนี้ครับ ฝั่งนู้นไม่มีรถวิ่งครับ นี่ผมสงสัยนะครับ มันต้องมีอะไรสักอย่างครับ จะตามไปดูก่อน มันต้องมี อุบัติเหตุหรือว่าอะไรสักอย่างครับ เพราะว่าเขาปิดฝั่งนู้นไว้ไม่มีรถวิ่งครับใครวิ่งสวนเลนมาอย่างนี้ครับ นะครับ ค่อยตามไปดูครับผม นะครับ อ๋อเจอแล้วครับผม อ๋อเจอแล้วครับเจอแล้วครับเป็นอุบัติเหตุครับ น่าจะเป็นสิบล้อ นี่ครับ เป็น หกล้อสิบล้อครับ ส่วนอัดต้นไม้ครับผม